วัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 19 เมษายน 2566 นะครับ พอดีเรามาถางป่าด้านหลังครับ เพื่อล้างวัดที่พรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับ เราถางป่าพอถางปุ๊บ เราเห็นซอกหินอะไรด้านหลังเยอะเลยครับเนี่ย ผมมีแนวทำเป็นศิลปะอะไรเยอะเลยครับเนี่ยเราดูซอกเลยครับ เป็นซอกหินธรรมชาตินะครับ ด้านหลังที่ตอนนี้กำลังฟันอยู่ครับ เนี่ยครับ เราลุยฟันของเราไปเรื่อยๆนะครับ ถางป่าด้านหลังเนี่ยครับ สวยไหมครับที่ด้านหลัง <laughs> เดี๋ยวเราวันนี้ก็มีหน้าที่ถางป่าเพื่อรอรังวัดพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับเนี่ย สวยมากเลยครับ จุดตรงที่ผมยืนอยู่นี่ เป็นซอกหินเป็นอะไรดีจังเลยครับเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อหินที่ไหนนะครับ นี่เรามีหินแบบสวยๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยครับตามซอกตามอะไรเดี๋ยวอนาคตหน้าเบนซ์คงได้จัดสรรจุดแถวๆนี้คงสวยน่าดูเลยครับต้องค่อยๆทำไปนะครับ เนี่ยพื้นที่ซอกหินนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ